ตัวนี้ช็อตรอบอะไรทำให้ช่างโห้มั่นใจว่าพัดลมตัวนี้ มันช็อตรอบ เราดูยังไงดูอะไรมัน เสียบปลั๊กแล้วนะครับก็ลองกดเปิดดูก่อนนะ หมุนช้า เราเริ่มจากพัดลมมันหมุนช้าก่อนนะครับในขั้นตอนต่อไปเราก็ลองถอดใบตะแกรงถอดใบพัดแล้วก็ลองจับแกนมาดูซิว่าแกนเนี่ย มันปกติหรือเปล่าแต่ดูจากลักษณะการหมุนของมันเนี่ยการหยุดเนี่ยนะมันไม่น่าจะผิดปกติอะไรเพราะว่า มันหยุดได้อย่างช้าๆตามแรงเฉื่อยปกตินะครับถ้าแกนมันฝืดมันจะหยุดกึกนะครับยึกกึกไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดบูสต์มันสึกเนี่ยเวลาเปิดเราจะได้ยินเสียงดังตึ๊ก ตึ๊กก่อนนะอันนี้มันไม่มีเสียงมันรันปกติแล้วหยุดก็ปกติด้วยนะครับฉะนั้นค่อนข้างแน่ใจว่าแกนเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองถอด ครับก็จับอยู่ ปกติมากๆไม่มีรอยไม่มีร่องรอยไม่มีสากไม่มีอะไรนะลื่นทุกอย่างปกติหลังจากที่เราดูแกนเรียบร้อยนะฮะแกนไม่ฝืดไม่โยกโยกขึ้นโยกลงไม่ได้ก็มาลอง ดู C กันนะสำหรับท่านใดที่ไม่มีมิเตอร์วัด C ครับก็ให้ลองไปตัด C ในบ้านพัดลมตัวไหนมันมี C ทุกตัวอยู่แล้วนะไปลองตัดมาก่อนแล้วก็ลองมาสลับดูซิว่า หลังจากที่เราเอา C ตัวที่มันหมุนดีๆอยู่เนี่ยนะฮะมาใส่ปุ๊บเนี่ยมันช้า เหมือนตอนแรกที่เราลองหรือเปล่านะครับถ้าเอามาใส่แล้วนะครับ ตอนแรกเอามาจากตัวหมุนๆเนี่ยเอามาใส่ตัวนี้แล้วไม่หมุนเนี่ยแสดงว่ามันเนี่ยช็อตรอบแล้วนะครับเพราะว่าแกนก็ดีนะครับถ้าเปลี่ยน C แล้วไม่หายก็แสดงว่ามันช็อตรอบแน่นอนนะครับแต่ตัวนี้ มีมิเตอร์เดี๋ยวก็จะลองวัดให้ดูครับว่า C มันยังค่าปกติอยู่ไหม C ตัวนี้ค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับเดี๋ยวมาดูว่าค่ามันยังเท่าเดิมอยู่ไหม นี่ครับตั้งไปที่โหมดวัด C นะที่ ยี่สิบ ยู ตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับ เวลาวัด C เนี่ยนะครับมันก็ต้องเอาสายออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยวัดนะ อ่านี่นะฮะ วัด C ดูเลย จับ C เนี่ยควรจับข้างเดียวนะนี่จับข้างนี้จับไปแล้วนะอีกข้างหนึ่งเราอย่าไปโดนสายทองแดงมันนะข้างหนึ่งเราก็ใช้ เกี่ยวเอา หนึ่งจุดห้า ไหม ค่า C ยังเต็มอยู่ C ยัง หนึ่งจุดห้า อยู่แต่หมุนช้าแล้วนะแล้วก็แกนก็ดีด้วย ก็แสดงว่ามอเตอร์เนี่ยช็อตรอบตัวนี้นะฮะ เป็น ฮาตาริรุ่นเก่านะครับที่รูในเนี่ยประมาณ สี่สิบสี่ มิลนะ สี่สิบสี่ มิลเนี่ยนะครับก็จะต้องได้โอห์มประมาณ แปดร้อย โอห์มนะครับจะได้โอห์มประมาณ แปดร้อย โอห์มฮาตาริรุ่นเก่านะถ้ารุ่นใหม่จะได้ เก้าร้อย กว่าครับก็ลองดูว่าค่าโอห์มรวมของมันเนี่ยนะครับมีเท่าไหร่นะ อันนี้เนี่ยเราฟันธงไปแล้วนะว่ามันช็อตรอบคือปกติตอนนี้ถึงแม้เราจะไม่ต้องวัดค่าโอห์มรวมเราก็ฟันธงได้แล้วว่ามันช็อตรอบไปแล้ว แต่นะครับตอนนี้เราก็จะมาวัดให้ดูกันว่าอ่ะช็อตรอบแล้วมันเหลือเท่าไหร่นะฮะ ก็วัดค่าโอห์มรวมเนี่ยตั้งไปที่ สอง เค นะ ตั้งไปที่ สอง เค นะฮะ ก็จับ นะฮะ แล้วก็วัดสายที่วัดสายที่มันเข้า C นั่นแหละค่าโอห์มรวมนะฮะดูดิได้เท่าไหร่ ห้าร้อยหกสิบหกนะห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยหายไปสองร้อยนะครับสองร้อยกว่านะครับ สองร้อยกว่าต้องถือว่าเยอะนะถ้าหายไปสักยี่สิบโอห์มสามสิบโอห์มอะไรเงี้ยก็ ไม่เป็นไรฮะมันยังพอรับได้นะครับมันก็อาจจะเริ่มช็อตไปแล้วแหละแต่ว่าเราก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่ามันช็อตจริงหรือเปล่าแต่ถ้ายี่สิบสามสิบโอห์มเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ว่าตอนนี้ มันเหลือแค่ห้าร้อยกว่านะครับ มันหายไปถึงสองร้อยโอห์มสองร้อยโอห์มเนี่ยนะครับเรียกว่าหายไปเป็นขดเลยนะฮะลวดเนี่ยช็อตไปขดหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าขดหนึ่งเนี่ยกดสตาร์ทเนี่ยนะครับก็อยู่ราวๆสองร้อยกว่าถึงสามร้อยนะฮะสาม สองร้อยกว่าถึงสามร้อยกว่าแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะแล้วก็ กด run เนี่ยก็สามร้อยกว่าหายไปสองร้อยกว่าโอห์มเนี่ยเท่ากับลวดเนี่ยมันหายไปชุดหนึ่งเลยนะ มันหายไปชุดหนึ่งเลยนะครับเนี่ยแหละนะที่เราให้ฟันธงเราถึงได้ฟันธงได้ว่ามอเตอร์ในช็อตรอบต้องเปลี่ยนเท่านั้นถึงจะหาย